สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ทำคลิปทำคลิป
โอเคจ้า ทำคลิปอะไรอ่ะคะนี่
เอ๊ะ แม่จะถามหนูว่า
บ้า
อีหล่ารู้จักคำว่าลึดบ่ ลึด
ลืดมอมลืด
โมมลึด อิหยังอีก
อิหยังลืดอีกมอมลืดคิดบ่ออกแล้วคิดออกแต่มอมลืด
โมมลึดมันคือ มันคืออะไรโมมลึด
ก็คือมอมลืด
<laughs> ไทกลางเขาเอิ้นอิหยัง
มอมลืด
<laughs> คำว่าโมมนี่ไทกลางคืออิหยัง
ก็ก็คือมอม
ก็คือโมมมันบ่แม่น โมมมันบ่แม่นไทกลาง <laughs> รู้บ่โมมแปลว่าหยัง
บ่รู้สิอธิบายจั่งใด
คือในไทยกลางนะไม่ใช่ให้อธิบาย ไทยกลางเขาเรียกว่าอะไร
รู้ก็นั่นล่ะเออมันบ่รู้คำแล้วมันบ่รู้สิอธิบายจั่งใดพร้อม
เออหนูก็บอกว่าบ่รู้ว่าไทยกลางคืออิหยังแม่นบ่ รู้จักแต่ว่าโมมลึด
แม่น
โมมคือการกินคำใหญ่ใหญ่ลูก
โมม
โมม กินคำใหญ่ใหญ่ไป กินอะไรที่มันชิ้นใหญ่ๆ คำเดียว เอาใส่ปาก คือพ่อกินโดนัทเห็นบ่
โมมลืด
อืม เอาใส่อันเดียวนะ ใส่
<coughs> คำหนึ่ง
ใส่ใส่คำหนึ่งแล้วก็หมดเลยจั่งซี้ คือคำว่าโมม
แล้วกินคำเอิ้นกินชิ้นที่สองก็คือกันบาดนี้
อืม นั่นล่ะลูก แล้วถ้าโมมลึดคือ กินคำใหญ่ๆ
แล้วลึดลงไป
<laughs> โดย แล้วก็กลืนโดยที่ไม่เคี้ยว คำว่าลึดคือการที่กินอาหารลงไป แล้วกลืนลงคอโดยไม่เคี้ยว ไม่ใช่แล้ว <laughs>
แล้วลึดลงไป
อืม แล้วอืนลึดเดะ รู้จักบ่
ก็กลืนลึด
มันต่างจากโมมลึดจั่งใด
กลืนก็คือกินคำปกติ
อืม
แล้วกลืน
อืม
แล้วมันลืดลงไปอิหยัง
อิหยังของลูก บ่ได้ บ่ได้ความรู้อิหยังเลย
<laughs> สมองหนูไปแล้ว
อืนลึดกับโมมลึดต่างกันบ่
คิดว่ามอมลืดสิเป็นให้คำใหญ่
อืม
กลืนลืดก็คือคำปกติ
บ่แม่น
แม่นบ่
อืนลึดคือการกินคำใหญ่ใหญ่ แล้วก็ แล้วก็ไม่เคี้ยว แล้วก็กลืนลงไปเลย ถ้าอืนลึดคือกินอิหยังก็ช่าง จะคำน้อยคำใหญ่ก็ช่าง คือกลืนลงไปเลย เอาใส่ปากแล้วกลืนลึดลงไปเลย Κατάλαβες
หนูก็ว่าจั่งซั้นเดะล่ะที่หนูหมายถึงงงหมดแล้วบาดนี้ งง
ก็ใช้ ใช้แต่อีสานหลาย
Oops.
อืม นั่นล่ะ เอาง่ายๆว่า อืนลึดก็คือการ การกินอะไรลงไปโดยที่ไม่เคี้ยว แล้วกลืนแบบลงไปเลยอย่างเงี้ย เอาอะไรใส่ปาก แล้วไม่ต้องเคี้ยว แล้วก็
กลืน
กลืนลงไป แต่ว่าคำว่าโมม โมมลึดก็คือกินคำใหญ่ๆ แล้วก็ไม่เคี้ยว แล้วก็โดยการที่ไม่เคี้ยวแล้วกลืนลงไปเลย นั่นแหละก็คือโมมลึด ถ้าหนูจะเว้าคำว่าอืนลึดนี่ คือเว้าคำว่าลึดซื่อๆก็ได้ มันก็เหมือนคำว่ากลืนลงไปเลยแบบนี้โดยที่ไม่เคี้ยวก็ได้ แต่ส่วนมากหนูใช้คำว่าหยัง
โมมลืด
โมมลึด เพราะว่าหนูเป็นคนกินคำ
ใหญ่
ใหญ่ แม่นบ่ กินหยัง
คำตาสวด
คำตาสวด แม่น ตกลงเข้าใจไหม
เข้าใจ
รู้ รู้ไหม
รู้
ตอนนี้รู้แล้วไป
รู้
อืม รู้คำว่า
<laughs> โมมลืด
<laughs> แปลว่า
กินคำใหญ่แล้วกลืนลงไปโดยที่ไม่เคี้ยว
เก่งมาก <laughs> สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีจ้ะ